ลูกค้าเนี่ยยังไม่มีโจทย์เลยก็ได้ เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราช่วยดีไซน์ให้ออกแบบให้ แล้วก็มีช้างศึกมีอะไรเงี้ย คือมันมี detail ของมัน มันไทยปุ๊บเราก็เอาหัวใจเนี่ยไปขายหน้าร้าน ถามว่าเราเบอร์หนึ่งไหมก็ไม่กล้าพูดตรงนั้นเนาะ แต่ว่าเราทำงานละเอียดได้ดี โบชยาพิมพ์สังฆธรรม ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทละมุนกรุ๊ปจำกัดค่ะ เราเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายไอศครีมนะคะ จริงๆก็นอกเหนือจากไอศครีมเนี่ยก็จะมีผลไม้แช่แข็งพร้อมปั่นด้วยนะคะ เราเรียกว่า smoothie pack หนึ่งถึงหนึ่งแก้วลูกค้าใช้งานง่ายค่ะ จุดเด่นของเราจริงๆ เราเป็นโรงงานที่เป็น one stop service นะคะ ลูกค้าเนี่ยยังไม่มีโจทย์เลยก็ได้ เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราช่วยดีไซน์ให้ออกแบบให้ อย่างกลุ่มลูกค้าร้านอาหารนะคะ ก็จะมีโจทย์ของ segment ของร้านอาหาร แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะทำรสชาติอะไร เราก็มีหน้าที่ช่วยแนะนำให้เขาจนกระทั่งเกิดผลิตภัณฑ์จริงๆออกมา แล้วก็รวมถึงบริการจัดส่งด้วยค่ะ จุดเริ่มต้นจริงๆ คุณหมูอะค่ะ ไปเจอไอติมรถเข็นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าทำไมไอติมรถเข็นเนี่ย มันต้องขายราคาถูกด้วย เราก็เลยมีคอนเซปต์อะค่ะว่าเราอยากจะทำไอติมไอติมไทยโบราณขึ้นห้าง ตอนนั้นคอนเซปต์ตอนนั้นนะคะก็หน้าตาเป็นแบบรถเข็นโบราณ จริงๆ หน้าตาคล้ายๆเพลินวานเลยค่ะ เรามี shop อยู่เจ็ดสาขา เมนูที่ขายในร้านก็จะมีไอศครีมไทยๆ มีพวกแดงแดงแดงใบเล่ แดงมะนาวโซดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชาไทยรสชาติขายดีเนี่ยก็คือ ช็อกโกแลตวานิลา สตรอเบอรี่นม ชาไทย ตอนนี้เราเปลี่ยนคอนเซปต์จากไอติมโบราณมาเป็น farm to scoop ก็คือเรามีการลงลึก detail เรื่องของสินค้ามากขึ้นว่า product ตัวนี้อย่างมะพร้าวเนี่ยค่ะเอามาจากที่ไหนอ่าเราเลือกมะพร้าวจากดำเนินสะดวกราชบุรีเนี่ยค่ะ ชาไทยชาชักปักใต้เราก็เลือกจากเป็นชาใต้สงขลาสามชนิดด้วยกันผสมกันนะคะ เอ่อ ช็อกโกแลตอย่างเงี้ยค่ะใช้โกโก้จากวิสาหกิจชุมชนจังหวัดน่านก็ทำไมเราถึงเลือกสวนที่ราชบุรีใช่ไหมคะจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นกลุ่มกลุ่มชาวบ้านกลุ่ม farmer กลุ่มเล็กๆอะค่ะที่อยากจะปฏิวัติอยากจะทำให้เป็นออร์แกนิกเพราะว่า เขาอ่ะก็รู้สึกว่าถ้าเขาปลูกอะไรอ่ะเขาควรจะทานเองได้เอ่อทางสวนเอ่อมะพร้าวที่เราใช้เนี่ยค่ะเขาไม่ได้มีความคิดแบบนั้นเขาอยากจะให้ของที่เขากินอ่ะเป็นของที่ส่งมอบให้ลูกค้าด้วย ก็เริ่มจากการขยาย สร้าง value ให้กับชุมชนตรงนี้นะคะ การเพาะปลูกเนี่ยจะเป็นแบบออร์แกนิกจากเดิมเนี่ยจะเป็นรสกะทิสด ชาไทยโอวัลติน ดั้งเดิมเลยอ่ะเพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นแบบ childhood moment แต่ตอนนี้พอเป็น Farm to Scoop ปุ๊บรสชาติที่เราแตกลายออกมาค่ะก็จะเอาจากเกษตรกรจริงๆอ่ะมะพร้าวจากดำเนินสะดวกราชบุรี ช็อกโกแลตเนี่ยก็ใช้โกโก้จากวิสาหกิจชุมชนจังหวัดน่าน โกโก้น่านที่เราใช้ค่ะ จะมีความขมและก็เปรี้ยวทำไมมันถึงต้องมีรสเปรี้ยวด้วย นอกจากดินของเราอะมันเป็นดินที่ปลูกผลไม้รสเปรี้ยวได้ดี โลกมันเปลี่ยนทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนคอนเซปต์มาเป็น Farm to Scoop เนื่องจากว่าเราก็ต้องดูเทรนด์โลกด้วยค่ะว่าเทรนด์โลกเนี่ยก็จะมีความ healthy มากขึ้น อย่างผมไปต่างประเทศผมมีบ้านอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ คือสินค้าที่เขาจะหยิบอะคือสินค้าที่เขารู้ว่ามันมาจากไหนโปมีลูกค้าสิงคโปร์แอร์ไลน์อันนี้เราเสิร์ฟในเลาส์นะคะก็จะมีช็อกโกแลตเป็นช็อกโกแลตไทยนี่แหละน่าน แล้วก็มีชาชาชักปักใต้ชาไทย ส่วนที่นิวซีแลนด์ก็จะเป็น โอ อี เอ็ม เหมือนกันอ่าก็จะมีรสมะพร้าวเนาะอ่ากะทิอบเทียนเนี่ยเขาชอบกะทิ ชาไทยเป็นชาชักปักใต้ แล้วก็มีกาแฟโบราณ ทุกอย่างเป็นวีแกนหมดเลย เมืองไทยเนี่ยก็จะมีท็อปกัวเม่โลตัสนะคะ จะขายเป็นถ้วยสองไซส์ มีไซส์สี่ออนซ์กับไซส์สิบหกออนซ์นะคะ ก็สามารถไปตามหาได้ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็จะมีหน้าร้านอยู่ที่เอเชียทีค่ะ อยู่ตรงโซนจูราสสิกพาร์คริมน้ำดีไซน์ที่เป็น ทรี ดี ใช่ไหมคะ ไม่ถามว่ายากไหม มันยากตรงจริงๆมันไม่ได้ยาก แต่ว่าสิ่งที่ยากคือทำยังไงก็ได้ให้รายละเอียด แบบรายละเอียดที่สุดอะค่ะ อันนี้จะเป็น detail ซึ่งเราทำลายหนุมาน เราทำลายแบบโบสถ์เอ่อเป็นของอยุธยาเงี้ย เป็นโบสถ์เอ่อวัดราช แล้วก็มีช้างศึกมีอะไรเงี้ย คือมันมี detail ของมัน ความยากก็คือเราทำยังไงก็ได้ให้ลายทุกอย่างมันอยู่ครบเนี่ยค่ะ จริงๆเรามีสามเกรด มีกลุ่มพรีเมียมไปเลย ตลาดบนเป็นแบบร้าน fine dining โรงแรมเงี้ยค่ะ แล้วก็มีกลุ่ม standard ทั่วไปที่แบบใช้ได้นะคะ แล้วก็คือกลุ่ม budget budget เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มแบบร้านบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยค่ะ ราคาต่างกัน ต่างกันเลยด้วยวัตถุดิบที่ใช้ค่ะ เราเกิดจากแบรนด์ <laughs> แต่ตอนหลังก็ทำหน้าร้านเสร็จก็โควิดอะค่ะ ก็เลยปิดหน้าร้าน แล้วก็มาขายออนไลน์ของแบรนด์ตัวเองนะคะ ขายออนไลน์ แล้วก็ตอนนั้นก็ก็พอตลาดเปิดก็เน้น โอ อี เอ็ม จริงๆ โอ อี เอ็ม คือรายได้หลักละกัน ทำที่บ้านอย่างไม่มี standard อะไรอะเป็น homemade อย่างเงี้ยนะคะทำเองค่ะใช่ค่ะ แต่ว่าพอทำโรงงานพอย้ายมาที่นี่ค่ะ ก็ทำให้ทุกอย่างเป็น standard ลูกค้าจะได้เอ่อมั่นใจว่าปลอดภัยแน่นอนด้วยระบบที่เรามีนะคะ ช่วงแรกเลยค่ะ ช่วงสิบปี ช่วงที่เปิดหน้าร้านก็คือเป็นช่วงที่พีคมากๆ พอโควิดปุ๊บมันมันเลยต้องเปลี่ยนแผน ต้องมาขายออนไลน์ ขายออนไลน์เอาเอาคอนเซปต์ไอติมโบราณไปขายมันแบบมันมันขายไม่ได้ค่ะ มันไม่มี value ก็เลยต้องทำเป็นคอนเซปต์ผลไม้ จริงๆการได้คอนเซปต์ Farm to Scoop มาไม่ได้ได้จากการคิดเองนะคะ เราได้จากการเราโทรไปหาลูกค้า สัมภาษณ์ลูกค้าอยู่ห้าสิบราย เพื่อจะอยากรู้ว่าลูกค้าชอบอะไรในตัวเรา ปรากฏก็ได้ความคำตอบจากลูกค้าว่าเราทำผลไม้ได้ดีนะ แต่ขออีกนิดนึงอยากรู้ว่ามาจากที่ไหน แค่นี้เลยเราก็เลยมาขยี้ต่อค่ะ ลูกค้าเดิมอยู่อยู่นะคะ ก็คือมันก็จะเป็นงานแบบเขาเปิดหน้าร้านแล้วก็ส่งของให้เรื่อยๆ แต่ลูกค้าใหม่ก็เข้ามาเรื่อยๆ เช่นกัน แต่ว่าจะมาจากออนไลน์เป็นหลัก รายได้อีกทางหนึ่งที่เราได้ก็คือเป็นพวก service catering ทีนี้เราก็ได้รับงานแต่งบ่อยมาก โจทย์งานแต่งบ่อยมาก ก็เลยทำไอติมไอติมหัวใจไว้นะคะ ซึ่งพอมันไทยปุ๊บเราก็เอาหัวใจเนี่ยไปขายหน้าร้าน ก็เป็นไอติมตามเทศกาล เป็น seasonal เป็นแฟชั่นค่ะตรุษจีนเมื่อก่อนเราก็คือทำไอติมส้มมงคลนะคะ เป็นส้มส้มแต่ละอัน ส้มแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน มีส้มเขียวหวาน มีส้มโชกุน มีส้ม แมนดารินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมๆกันเป็นไอติมถ้วย ใส่กล่องแล้วก็ผูกผ้าแดง ถ้าฝากถึงผู้ประกอบการท่านอื่นที่อาจจะทำธุรกิจมานานแล้ว หรือว่าอาจจะเพิ่งเข้ามาในวงการนะคะ จริงๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ธุรกิจไปต่อได้คือเรื่อง cash flow นะคะ อยากให้แบบ ลองดูเรื่องการเงินตรงนี้มากขึ้น in case in case เนี่ยถ้า cash flow เราไม่พอ จริงๆ สถาบันทางการเงินหลายที่ค่ะ เราก็สามารถที่จะปรึกษาได้ นะคะ เพราะว่าเราเราไม่ได้อยากให้แบบการที่เราจะเดินด้วยเงินที่เราเก็บสะสมมา มันช้า จริงๆละมุนกรุ๊ปเองก็เคยผ่านเหตุการณ์นั้นมานะคะ ไม่อยากไม่อยากไปมีซื้อไม่อยากมีเงินกู้ ไม่อยากสินเชื่ออย่างเงี้ยค่ะ แต่มันช้าจริงๆ เพราะใช่มันมันโตช้ามากๆ แต่ว่าเทรนด์แล้วก็ตลาดมันเปลี่ยนเร็วมากๆอะค่ะ ฉะนั้นเนี่ย การที่เราอะใช้เงินคนอื่นมาบริหารเนี่ยอันนี้ก็อยากจะแนะนำนะคะ มันจะก้าวกระโดดอย่างเร็วมาก ไม่ต้องกลัวนะคะ เมื่อเมื่อเรามีหนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเราเราจะคึกคักเองค่ะ เพราะว่าจริงๆเราตั้งใจทำงานมากค่ะเราทำงานได้เร็ว แล้วก็ลูกค้ายังไม่มีไอเดียอะไร เราก็สามารถที่จะขุดมาได้ จริงๆแล้วหุ้นส่วนสองคนคุณหมูเป็นสถาปนิกนะคะโบเป็นนักการตลาด ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำงานคุยกับลูกค้าเนี่ย เราสามารถดึงโจทย์ลูกค้ามาได้ค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลย เข้ามาที่ละมุนกรุ๊ปยังไงก็ได้งานออกไป ตอนนี้ก็สูงค่ะ แต่เราเราถามว่าเราเบอร์หนึ่งไหมก็ไม่กล้าพูดตรงนั้นเนาะแต่ว่าเราทำงานละเอียดได้ดี